เห็นการ์ดซีรีส์นี้แล้วก็ต้องสงสัยเลยแหละครับว่านี่มันการ์ดยูกิโอจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์หนึ่งที่ผมไปเจอมานะแล้วก็มันน่าสนใจนะครับน่าสนใจในที่นี้คือไม่ใช่พวกเอฟเฟกต์ของมันนะเอฟเฟกต์ของมันก็มีเอกลักษณ์แหละแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการที่มันมี artwork ที่ดูฟรุ้งฟริ้งพาสเทลมากเลย you know นะครับคือมันมี artwork ที่ค่อนข้างสดใสนะซีรีส์ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังมันมีชื่อว่า Melffy ครับผมซึ่ง Melffy เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่อย่างที่บอกไปนะการ์ดค่อนข้างจะใสปิ้งเลยนะครับดูมีความน่ารักแล้วก็มันจะมีความเป็นพวกแบบสัตว์แมวกระต่ายอะไรพวกนี้แล้วคือมันจะดูมีความไม่เหมือนกับพวกแมวพวกกระต่ายที่เห็นกันในซีรีส์อื่นนะครับพวกนั้นมันจะดูแบบมีความดุดันมีความเท่อะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเป็นของ Melffy นี่คือแบบใสๆเลยนะสีออกไปทางสีมิ้นมิ้นสีชมพูชมพูมองเห็นแวบแรกนี่คือไม่คิดเลยว่าเป็นการ์ดซีรีส์ของยูกิโอนะและเท่าที่ผมสืบหาดูนะครับมันเป็นการ์ดซีรีส์ที่ออกมาเป็นเกมนะครับก็คือไปเล่นกันคือมีให้เล่นในเกมกันตามปกติครับผมแต่ว่าไม่ได้มีอยู่ในอนิเมะแต่อย่างใดนะซึ่งถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะน่าจะเฉพาะเจาะจงกลุ่มนะครับคนที่รู้จักก็น่าจะรู้จักกันนั่นแหละแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้จักกันนะครับเพราะเป็นซีรีส์ที่ผมก็เพิ่งรู้จักตอนที่หาข้อมูลนี่แหละนะถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยรู้จากการ์ดใบนี้มาก่อนนะครับหรือเคยรู้จักพวกแบบซีรีส์ของ Melffy อะไรเงี้ยมาก่อนก็มาแชร์กันได้นะครับอยากจะเช็คประชากรนิดนึงว่าคนที่ติดตามคลิปยูกิโอช่องผมมาเนี่ยจะรู้จักการ์ดซีรีส์ที่ผมคิดว่าน้อยคนจะรู้จักแบบนี้หรือเปล่าเนาะการ์ดของ Melffy ที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมด สิบห้า ใบนะก็รวมให้หมดเลยครับผมมีมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักนะแล้วก็จะมีเป็นมอนสเตอร์ Exceed แล้วก็มีมอนสเตอร์ Synchro ซะด้วยอ่าถือว่าก็เล่นกันได้ตามสไตล์ปกตินั่นแหละนะแค่เราต้องมาดูเอฟเฟกต์ของมันว่าจะสามารถเล่นไปในทิศทางไหนได้บ้างครับโอเคนะครับเพราะมันไม่มีบทบาทในอนิเมะเยอะผมก็เกริ่นที่มาของคลิปนี้ให้ฟังกันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปรู้จักกันดีกว่าว่าการ์ดซีรีส์ Melffy ทั้ง สิบห้า ใบนี้จะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับเริ่มจากใบแรกเลยนะครับใบนี้คือ Melffy Rabby ครับผม Melffy Rabby เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันหนึ่ง ครับผมเห็นไหมดูการ์ดไอตัวนี้สิโอ้โหมันดูนุ่มเหลือเกินนะครับการ์ดใบนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาใช่ไหมมันก็จะมีเท็กซ์การ์ดเขียนไว้ว่าตัวของ Rabby นะครับมันชอบอะไรที่เป็นประกายประกายลูกกลมๆมากเลยนะเวลาที่มีอยู่รอบๆตัวมันเนี่ยมันจะมีความสุขมากนะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นป่า Melffy เนี่ยมันก็มีการสะสมของน่ารักน่ารักเหล่านี้เอาไว้อยู่กับตัวของมันซึ่งการสะสมของมันคือมันออกไปเดินหาครับผมออกไปเดินหาเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆสะสมมาสะสมมาสะสมมาแล้วก็มักจะเอาไปโชว์ให้คนที่สนิทเห็นนะครับและถ้ามันสนิทสนมกับใครปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่โชว์อย่างเดียวแล้วมันก็จะชวนคนเหล่านั้นออกไปหาสมบัติกันนะเออก็ถือว่ามี story ประมาณนี้เอ้ยแต่ชอบเรื่องของการที่แบบมีป่า Melffy ด้วยนะหมายความว่าพวกมันก็อยู่กันเป็นชุมชนได้ประมาณนึงนั่นเองนะ ตัวต่อไปกันดีกว่าครับผมก็จะเป็น Monster Effect กันบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้คือ Melffy Catty ครับ Melffy Catty เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี สองร้อย ป้องกัน สองร้อย ครับผมไอตัวนี้ก็มาเป็นทรงแมวเลยเชียวนะ โอ้โห ดูท่านอนมัน <laughs> จะน่ารักไปไหนถามจริงนะ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกนะครับผมโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่หนึ่งของตัวมันนะครับคือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ หรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษมา หรือว่าตัวของ Melffy Catty ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราสามารถเอาตัว Melffy Catty กลับขึ้นมาบนมือของเจ้าของ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ Melffy Catty จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมส่วนเอฟเฟกที่สองของมันนะครับในช่วง end phase ของเราปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ครับอ่านี่ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอันตรายนิดนึงตรงที่ว่าอัญเชิญมันลงมาแบบพิเศษในช่วง end phase ของเราไงนะครับคือ turn ต่อไปเป็น turn ของอีกฝ่ายหนึ่งแหมมอนสเตอร์พลังโจมตีป้องกัน สองร้อย แบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งมันจะเอาไว้ไหมเนี่ยการ์ดใบต่อไป Melffy Puppy ครับผม Melffy Puppy เป็น monster effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับก็มีสองเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกก็จะคล้ายกับตัวเต้าแคทที่เมื่อกี้เลยนะคือถ้าว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษหรือถ้าตัวของปั๊ปปี้ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งให้เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของนะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองลงไปนะครับผมยกเว้นตัวของ Melffy Puppy เองนะเลือกจาก deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับนะเรียกว่าเงื่อนไขตั้งต้นเนี่ยคล้ายกันนะครับแต่ว่าเป้าหมายการเอามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าตัวอื่นลงมาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับของตัวแคทที่คือเอาขึ้นมือใช่ไหมแต่ว่าของไอ้ตัวเนี้ยคืออัญเชิญแบบพิเศษได้เลยนะก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างนะครับส่วนเอฟเฟกที่สองเนี่ยคล้ายกันนะครับก็คือในช่วง end phase ของเราปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป Melffy Fenny ครับ Melffy Fenny เป็น monster effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกันสามร้อยครับการ์ดใบนี้ก็มีสองเอฟเฟกเช่นกันนะครับแล้วก็แต่ละเอฟเฟกเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่หนึ่งถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษมาหรือว่าถ้าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเจ้าของได้นะครับและจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าหนึ่งตัวนะครับที่ไม่ใช่ตัวของ Melffy Fenny เองนะเลือกจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและเอฟเฟกที่สองในช่วง end phase เราสามารถอัญเชิญมันลงมาจากบนมือแบบพิเศษได้ด้วยครับนะเอฟเฟกก็คือจะมีความคล้ายกันนะสามตัวนะครับส่งผลตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญมอนสเตอร์ใช่ไหมหรืออีกฝ่ายหนึ่งประกาศโจมตีใส่เข้ามาอย่างเงี้ยเอากลับขึ้นมือหนีขึ้นมาเลยนะตัวต่อไปนะครับผม Melffy Pony ครับ Melffy Pony เป็น monster effect ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันศูนย์ครับผม การ์ดใบนี้นะครับก็มีสองเอฟเฟกต์ครับผมแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งอ่าตัวนี้ก็คือมีเอฟเฟกต์คล้ายกันนะครับก็คือเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ หรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้นะครับอ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเวลาที่ถูกอีกฝ่ายโจมตีนะครับเหมือนกันเลยนะเอฟเฟกต์เหมือนพวกตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยครับหลังจากที่เราเอากลับขึ้นมือเสร็จแล้ว เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่มีเลเวลสองหรือต่ำกว่าจากในสุสานของเราเอากลับขึ้นมาบนมือได้นะครับซึ่งมอนสเตอร์ที่เราเอากลับขึ้นมือจากสุสานนั้นจะต้องไม่ใช่ตัวของ Melffy Pony เองนะและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับในช่วง End Phase เราก็สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือได้เช่นกันครับการ์ดใบต่อไป Melffy Rusty ครับผม Melffy Rusty เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุน้ำเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน หนึ่งร้อย การ์ดใบนี้เองก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับและแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นซึ่งเอฟเฟกต์ไอตัวนี้จะเริ่มต่างออกไปแล้วนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของตัว Melffy Rusty นะครับก็คือใน turn ที่เรามีการเอามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรากลับขึ้นมือนะครับเราจะสามารถอัญเชิญตัวของ Melffy Rusty ลงมาบน field ได้นั่นเองครับซึ่งเมื่อตัว Melffy Rusty ถูกอัญเชิญลงมาบน field เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถทำการอัญเชิญ synchro โดยการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Melffy ที่อยู่บนมือของเราได้นะครับเรียกว่าตัว tuner ตัวนี้ลงมาบน field นะครับด้วยการอัญเชิญแบบพิเศษจากเอฟเฟกต์ของมันแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะแบบ tuning กับมอนสเตอร์ตัวอื่นจากบนมือได้ด้วยอ่านี่ถือว่าเป็นการสร้างทางลัดที่ดีมากเลยครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของตัว Melffy Rusty ก็สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือในช่วง End Phase ของเราเนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Exceed เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ให้เป็นวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนั้นได้เลยครับการ์ดใบต่อไป Melffy Warabi ครับ Melffy Warabi เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสองพลังโจมตีศูนย์ป้องกันสี่ร้อยครับผมนี่คือมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายนะครับของซีรีส์ Melffy นะคือจะบอกว่าพลังโจมตีป้องกันหลักร้อยกันหมดเลยครับเดี๋ยวคงต้องไปพึ่งพาพวกแบบมอนสเตอร์ synchro มอนสเตอร์ Exceed อะไรแบบนี้แล้วเนาะตัวของ Melffy Warabi นะครับผมมีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งมาอีกแล้วครับผมเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษหรือการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือได้เมื่อเราเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Melffy จากใน deck สองตัวโดยที่ชื่อต้องไม่ซ้ำกันนะครับแล้วก็ต้องยกเว้นตัวของ Melffy Warabi เองด้วยนะเลือกมอนสเตอร์สองตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยส่วนเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับถ้าหากว่าในช่วง End Phase ของเราเราก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เช่นกันครับอันนี้ก็เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะครับผมเท่าที่เห็นคือใช้ต่อสู้แทบไม่ได้เลยนะใช้เอฟเฟกต์ที่ออกจะเป็นแนวป่วนๆอย่างเงี้ยพอไหวนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นมอนสเตอร์ synchro แล้วก็มอนสเตอร์ Exceed ดีกว่าว่าถ้าเราจัด deck Melffy เนี่ยมันจะต่อสู้ยังไงได้บ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมตัวนี้คือ Merry Melffy ครับผม Merry Melffy เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่ง พันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับขนาดเป็นมอนสเตอร์ synchro มันยังมีความฟรุ้งฟริ้งเลยดูสิครับพลังโจมตีป้องกันน่ารักเชียวนะการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มีอยู่ สอง อย่างและแต่ละ turn นั้นเราสามารถใช้งานเอฟเฟกได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผมถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ได้ หนึ่ง ตัวนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับอ่าเอฟเฟกเริ่มมาในทิศทางดีแล้วนะไม่ต้องเอามอนสเตอร์ของเราอย่างเดียวแล้วที่ขึ้นมือได้นะครับผมเอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมือก็สามารถทำได้เช่นกันครับส่วนเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ หรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้สำเร็จแล้วเนี่ยหรือการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเอามาอีกแล้วเอฟเฟกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน Extra Deck ได้อืมเอางี้เลยเหรอนะครับเออกลับขึ้นมือไม่ได้กลับเข้า Extra Deck แทนนะหลังจากที่กลับเข้า Extra Deck แล้วเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Melffy ที่เป็นตัว Exceed หนึ่งตัวจาก Extra Deck ลงมาแบบพิเศษได้ครับอ่าเอฟเฟกถือว่าค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับคือเหมือนกับให้เจ้าตัว Merry Melffy ตัวนี้หลบการโจมตีไปแล้วก็เอาตัว Exceed ลงมาแทนครับเดี๋ยวเราดู Exceed ตัวต่อไปกันหน่อยดีกว่าตัวนี้คือ Melffy Mummy ครับผม Melffy Mummy เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่า rank สองพลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน point ครับผมซึ่งมัมมี่ในที่นี้คือเป็นอ่ามัมมี่ที่แปลว่าแม่นะครับไม่ใช่มัมมี่ที่แบบว่าผ้าพันแผลนะตัวของ Melffy Mummy นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเลเวลสอง สองตัวขึ้นไปในการอัญเชิญมันลงมานะครับซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี สอง อย่างครับผมเริ่มจากเอฟเฟกแรกเลยสามารถใช้งานได้ใน turn ของเราและ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ turn ละครั้งเอฟเฟกนั้นก็คือเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเรา หนึ่ง ตัวเอาการ์ดใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ได้ครับแล้วก็เอฟเฟกที่ สอง ของมันก็จะเชื่อมโยงนะครับกับวัตถุดิบ Exceed ของมันตรงที่ว่ามันมีวัตถุดิบ Exceed จำนวนเท่าไหร่มันจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเริ่มต้นนะครับมันมีวัตถุดิบ Exceed สามใบขึ้นไปปุ๊บการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และถ้ามันมีวัตถุดิบ Exceed สี่ใบขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเพิ่มเอฟเฟกดังนี้นะครับคือความเสียหายที่เราได้รับจากการต่อสู้ก็จะเป็นศูนย์ครับผมอ่าโอเคนะเพราะว่าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้อันของที่มี สาม อันแล้วเนี่ยอาจจะยังได้รับความเสียหายอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามีวัตถุดิบ Exceed สี่ใบก็รอดนะส่วนถ้าเกิดว่ามีวัตถุดิบ Exceed ห้าใบขึ้นไปนะครับเมื่อการ์ดใบนี้มีการประกาศโจมตีใส่มอนสเตอร์ให้เราเอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีตัวนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับอ่าถือว่าเอฟเฟกต์นี้ร้ายกาจนะครับเพราะเราตีมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีไปเราก็ไม่ตายเพราะว่าเรามีวัตถุดิบ Exceed ถือว่าเกิน สาม ใบขึ้นไป มันก็ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้ว เราก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ด้วยเอฟเฟกต์นี้เราสามารถเอาความเสียหายมอบให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อ่าถ้าอย่างเงี้ยถือว่ามอนสเตอร์ Melffy ค่อนข้างจะมีความร้ายกาจแล้วนะตัวต่อไป Melffy of the Forest ครับ Melffy of the Forest เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่า rank สอง พลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน สองพัน ครับผม การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสอง สอง ตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมาเอฟเฟกของมันนะครับมีอยู่ สอง อย่าง โดยแต่ละเอฟเฟกนั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ออกจากการ์ดใบนี้ไป หนึ่ง ใบ แล้วก็เอาการ์ด Melffy หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับก็คือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Melffy ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับยกเว้นการ์ดใบนี้นะถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Melffy ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา มีการกลับขึ้นมือของเรามา เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ หนึ่ง ตัวครับซึ่งตราบใดที่มอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นหงายหน้าอยู่บน field นะครับมันจะไม่สามารถโจมตีได้ แล้วก็จะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกได้ด้วยครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นสายแบบผนึกการโจมตี ผนึกการใช้เอฟเฟกของมอนสเตอร์เหล่านั้นนั่นเองนะต่อต่อไปตัวนี้มีชื่อว่า Joyous Melffys ครับผม Joyous Melffys เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่า rank สอง พลังโจมตี สองพัน ป้องกัน ห้าร้อย ครับ ยินดีด้วยครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ด Melffys ที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดแล้วล่ะครับผม การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเลเวลสอง สอง ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Exceed มาลงมานะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มี สอง อย่างนะครับเอฟเฟกแรกเลยคือเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกไปได้ หนึ่ง ใบ ใน turn นั้นมอนสเตอร์ Melffy ของเราจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงครับผมอ่าเรียกว่าเป็นการรุมถล่มอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนะ และเอฟเฟกที่สองนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะก็คือในช่วง turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่เป็นตัว Exceed บน field ของเราได้ หนึ่ง ตัวเอาการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ของเรา หลังจากที่เอากลับเข้าไปใน Extra Deck แล้วนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่มีเลเวลสองหรือต่ำกว่าจากสุสานของเราเนี่ยลงมาบน field แบบพิเศษได้ตามจำนวนวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่กับตัวของ Joyous Melffys ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะเวลาที่อัญเชิญ Exceed เนี่ยเราสามารถใส่มอนสเตอร์เลเวลสองได้มากกว่า สอง ตัวซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันถูกกลับเข้าไปใน Extra Deck ด้วยเอฟเฟกนี้เนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญกองทัพพวกสัตว์ป่า Melffy ของเราลงมาบน field ได้นั่นเองครับโอเคเนาะนี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเวทมนต์กับดักของมันบ้างดีกว่าว่าจะทำให้พวก Melffy เนี่ยเล่นไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับใบแรกเลยคือ Melffy Tag ครับผม Melffy Tag เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดชื่อนี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกของมันก็คือเลือกมอนสเตอร์ Melffy ที่อยู่ในสุสานของเรา หนึ่ง ตัวครับผมแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป Melffy Starring Contest ครับผม Melffy Starring Contest เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมการ์ดใบนี้มีอยู่ถึง สามเอฟเฟกด้วยกันนะครับโดยเอฟเฟกแรกก่อนเลยนะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกนั้นก็คือโชว์การ์ดมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บนมือของเรา หนึ่ง ตัวให้อีกฝ่ายดู แล้วเราก็จะสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ Melffy หนึ่ง ตัวนะครับที่เป็นคนละชื่อกับการ์ดที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนะเลือกมอนสเตอร์ที่เราต้องการนั้นจาก deck หรือจากสุสานหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือครับแล้วก็เอามอนสเตอร์ที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนั้นเอาไปวางไว้ใบล่างสุดของ deck ครับผม และเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับก็คือสามารถใช้งานได้ในตอน Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่ออีกฝ่ายเข้า Battle Phase แล้วเนี่ยเราจะสามารถโชว์มอนสเตอร์ติดชื่อ Melffy บนมือของเราตามจำนวนที่เราต้องการนะครับโชว์ให้อีกฝ่ายดู ซึ่งใน Battle Phase นั้นเนี่ยให้เราโชว์มอนสเตอร์ Melffy ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูไปตลอด Battle Phase เลยครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่ สาม ของมันก็จะตามมานะครับก็คือพลังโจมตีของมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งจะลดลงเท่ากับผลรวมพลังโจมตีและพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับผมคือเอาพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ Melffy ทั้งหมดของเรารวมกันแล้วก็ไปลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งนึกภาพออกไหมก็คือว่าด้วย combo ของพวก Melffy แล้วผมเดาว่าเราจะต้องถือ Melffy ไว้เยอะๆนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูได้เยอะๆอย่างเงี้ยพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งก็ลดเป็นพันได้เลยเหมือนกันการ์ดใบต่อไป Melffy Hide and Seek ครับ Melffy Hide and Seek เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์โดยเอฟเฟกต์แรกของมันนะครับถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field เนี่ยมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าของเรานะครับแต่ละตัวนะจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดได้ turn ละครั้งครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับก็คือเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าที่อยู่ในสุสานของเรา สาม ตัวครับผมโดยที่ต้องชื่อไม่ซ้ำกันนะครับเอามอนสเตอร์ สาม ตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วก็สับ deck ใหม่ หลังจากนั้นจั่วการ์ดเพิ่ม หนึ่ง ใบครับอ่าเป็นการแบบเล่นซ่อนหาของพวก Melffy นะครับผมกลับจากสุสานมาเข้าไปใน deck ฟึบฟึบฟึบแล้วก็หยิบการ์ดขึ้นมา หนึ่ง ใบนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการ์ดกับดักที่มีชื่อว่า Melffy Time ครับผม Melffy Time เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วให้เราถอดวัตถุดิบ Exceed จากมอนสเตอร์ Exceed เผ่าสัตว์ป่าบน field ของเราตามจำนวนที่เราต้องการนะครับแล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวนที่เราถอดไปเอาการ์ดของอีกฝ่ายที่เราเลือกกลับขึ้นมือของเจ้าของแล้วใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าบน field ของเราจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามวัตถุดิบ Exceed ที่เราถอดไปเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์เมื่อกี้ใบละ ห้าร้อย ครับผมหมายความว่าถ้าเราใช้เอฟเฟกต์แรกในการปลดวัตถุดิบ Exceed ออกไป สาม ใบปุ๊บพลังโจมตีของมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่เป็นตัว Exceed บน field ของเราทุกตัวจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย point ไปจนกว่าจะจบ turn ได้เลยครับโหได้ยินอย่างนี้แล้วบอกได้เลยว่าการ์ดใบนี้ต้องใส่เข้าไป สาม ใบนะครับเพื่อให้มันแสดงศักยภาพพลังโจมตีสูงๆได้เต็มที่นะเพราะว่ามอนสเตอร์ Exceed ของพวก Melffy เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีการอัญเชิญ Exceed ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับคือใช้วัตถุดิบที่ไม่ต้องกำหนดครับผมแบบใช้มอนสเตอร์กี่ตัวกี่ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะซึ่งในกรณีนี้มันก็สามารถเอาวัตถุดิบ Exceed มาใช้กับพวกเอฟเฟกของมันก็ได้นะครับหรือจะเป็นเอามาใช้กับ Melffy Time ใบนี้ก็ยังได้นะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Melffy ทั้ง สิบห้า ใบนะครับอ่าถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่น่ารักน่าสนใจนะครับคือโทนการ์ดของมันเท่าที่ผมเล่ามาไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเนี่ยผมว่ามันดูแบบใสเกินไปกว่าจะเป็นแบบการ์ดสำหรับยูกิโอที่มีการต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดนะครับแหมสงสารนะพวกน้องๆที่แบบน่ารักน่ารักแล้วก็ต้องมาร่วมศึกการต่อสู้ในการ Duel Monster จริงๆนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับการ์ดเหล่านี้นะครับหรือมีใครเคยเล่นนะครับแล้วก็มี combo อะไรน่าสนใจมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งกันเข้ามาได้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ